สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนหลังของ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หมอจะอ่านในรูปแบบพลังงานนะคะ ที่มีพลังงานเชื่อมโยงกับชาวธาตุลม หรือ คุณชาวธาตุลมมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับคนคนนี้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอไพ่สี่ใบนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะ King of Cup Queen of Pentacles และก็ Ace of Pentacles พลังงานนะคะ King of Wands โอเค เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ มีความที่มีความโรแมนติกนะคะ มีความละเอียดอ่อนโยน อบอุ่นอ่อนโยน มีทั้ง ธาตุน้ำ ธาตุดิน หรือธาตุไฟก็ได้นะคะ ที่มาเกี่ยวข้องกับ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ แสดงออกความรู้สึกอย่างชัดเจนนะคะ เป็นคนมั่นคงหนักแน่นนะคะ แสดงว่าตอนนี้ชาวธาตุลมนะคะ คนคนนี้กำลังจะเข้ามานะคะ ดูแล take care เป็นคนจิตใจดี มีพลังงานของ เอ่อ มีความมีวุฒิภาวะนะ ทางด้านอารมณ์ความที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ การแสดงออกอย่างชัดเจน คนที่ใจดี คนที่ทำงานเก่ง คนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่รูปร่างหน้าตาดี คนที่ทำงานเก่ง คนที่จิตใจดี และคนที่ดูแล take care และคนคนนี้เขาพร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ หรือว่าตอนนี้คุณกำลังคบกับคนคนนี้ก็ได้ กำลังคุยกันอยู่ เจอกันแบบร่วมงานนะคะ ร่วมงานร่วมธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าเขามีความมั่นคง มีความมั่นใจนะคะ คิดว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันเป็นตอนนี้เป็น energy ที่ดีนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ ที่คุณกำลังเจออยู่นะคะ ชาวธาตุลมนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เจอตอนนี้เราอ่านพลังงานล่วงหน้าสโคปครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ คุณอาจจะติดต่อสื่อสารเขา มีการช่วยเหลือเกื้อกูล ด้านการงานการเงินหรือการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะ จริงๆคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาอะ เปิดใจยากที่จะ คบใครนะคะ เขาไม่ได้ชอบใครเล่นๆ หรือไม่ได้รักใครเล่นๆ มี energy ของชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำในตัวตนของเขานะคะ มีความสุขเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ทำอะไรก็ได้ตามที่ใจเขาต้องการ แล้วก็เป็นคนที่เปิดใจยากนะคะ เมื่อนะเมื่อเจอชาวธาตุลมนะ คนคนนี้ปกติเขาเป็นคนที่หวงแหนความโสดนะ อ่ะแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยรู้จักกับชาวธาตุลมมาสักพักหนึ่งหรือสักระยะหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มจากคนร่วมงานเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพการดูแลเอาใจใส่นะคุณดูแลเขาเขาดูแลคุณ มีความหนักแน่นมั่นคงที่กำลังจะขยับขยายความสัมพันธ์นะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าคุณ คุยกันเฉพาะเจอตอนที่ร่วมงานทีนี้คุณก็จะคุยกันทางแชททางช่องทางออนไลน์โซเชียลติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นนะคะความสัมพันธ์เนี่ยกำลัง ขยับไปอีก step หนึ่งนะคะ มากกว่าคนร่วมงานมากกว่าเพื่อนนะคะขยับความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่อยๆขยับความสัมพันธ์นะไปในอนาคตครึ่งเดือนหลังนี้แปลว่าเป็น energy ที่ดีนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอะนะคะ เขาบอกว่าในตอนแรกอะเขาอะก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าตัวเขาเนี่ย จะรักคุณหรือคุณรักเขาหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ ทีนี้เขาอะมาคิดพินิจพิเคราะห์แล้วนะคะชาวธาตุลมว่าเขาทบทวนแล้วว่าตัวคุณเนี่ยเหมาะสม นะคะชาวธาตุลมหมอไม่แน่ใจว่าคุณคบกับชาวธาตุดินธาตุน้ำหรือธาตุไฟอยู่หรือเปล่านะคะก็ไปส่องฝั่งคนของคุณด้วยนะคะชาวธาตุลมเนาะ การรอ up status หรือการขยับความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็มั่นคงนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็น energy ที่ดีนะ ก็บอกว่านะชาวธาตุลมคนคนนี้ พิจารณาและตอนนี้เขาอะนะคะตกหลุมรักคุณหรือหลงเสน่ห์นะคะในความน่ารักอบอุ่นอ่อนโยนหรือใจดีของคุณเนี่ยแหละนะคะในความที่รู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะอยู่โสดแล้วนะคะไม่ได้อยากจะปิด ปิดกั้นหรือปิดบังความรู้สึกที่เขาอะนะคะ เอ่อรอขยับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนนี้จะทำงานในความสัมพันธ์นะคะเขาจะ action เขาจะไม่รอ ไม่รีรออะไรแล้วนะคะเขาทบทวนแล้วเขาพิจารณาแล้วว่าคุณน่ะน่าจะผ่านนะคุณเป็นคนที่เขาถูกสเปคถูกใจผ่านมาตรฐานนะหรือถูกใจหรือถูกสเปคนั่นเองนะซึ่งเขาได้คิดพิจารณาแล้วว่ารู้จักคุณมาสักพักหรือสักระยะหนึ่งแล้วนะสิ่งที่ไพ่มันบอกคล้ายๆแบบนั้นนะคะ เหมือนว่า เขาเป็นคนเปิดใจยากแหละแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอาจจะมีคนเข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้เขามากมายมาสนใจเขาหรือเขาหวงแหนพื้นที่ความโสด ส่วนตัวของเขาแต่ทีนี้พอเขาเจอคุณนะคะในครึ่งเดือนหลังเนี่ยแหละนะเขารู้สึกว่า ไม่ได้แล้วนะคะต้องต้องทำไมคะเหมือนกำลังตกหลุมรักเหมือนเคซี่คุณนะคะเหมือนหลงไหลในพลังงานของตัวคุณนะคะชาวธาตุลมเขาก็เลยทำไมคะก็ต้องใจร้อนแหละที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะ ยินดีด้วยนะคะชาวธาตุลม การลงทุนในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะมีการพูดคุยหรือมีการติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นถ้าสมมุติว่าคุณร่วมงาน นะคะเจอหน้ากันบ้างหรือไม่เจอหน้ากันบ้างเนี่ยนะคะหรือเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้พูดคุยไม่ได้เจอหน้ามีโอกาสที่ครึ่งเดือนหลังนี้ความสัมพันธ์จะขยับนะคะ เป็น energy ของการรอคอยนะ การรอคอยอะไรคะการรอคอยที่จะวนกลับมาพบปะพูดคุยเจอเจอนะเป็น energy ที่คู่กันด้วยนะ King of Cup แล้วก็ Queen of Cup เป็นคนที่แสดงออกความรู้สึกของตัวเองเข้าจิตเข้าใจนะเอาอกเอาใจคุณแล้วก็ดูแล take care ดีด้วยนะเป็นคนที่น่ารักนะ เขาบอกว่านะเขามีแผนการนะอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ ที่จะทำไมคะที่จะสารภาพรักก็ได้นะขอคุณเป็นแฟนก็ได้ ไม่ได้อยากอยู่โสดแล้วนะไม่ได้อยากอยู่โสด มันเป็น energy ของการคิดวางแผนใคร่ครวญหรือทบทวนแล้วว่าคุณน่ะนะเป็นสิ่งที่ เขาอะอยากจะมีคุณในชีวิตในอนาคตนะไม่ได้อยากโสดแล้วไม่ได้อยากเหงา เหมือนว่าเขาอะนะเจอสิ่งที่ดีนะเพชรเม็ดงามเช่นชาวธาตุลมเป็นต้นนะจะมีการวางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้มีการติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความหากันบ่อยๆบ่อยๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะวันนี้ที่คุณฟังคลิปนี้เนี่ยนะคนนี้เขาอาจจะอยู่ห่างกับคุณเขาอาจจะไปสนใจโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาก่อน นะคะไปจัดการชีวิตของเขาก่อนแต่ทีนี้มันมีพลังงานว่านะจะได้กลับมาเจอกันแต่ตอนนี้คุณก็ยังคุยก็ยังแชทหากันนะคะไพ่มันบอกในสิ่งนั้นนะคะว่ามีการส่งข้อความหากันนะไม่ได้ไม่ได้หายห่างกันไปจากชีวิตนะคะมีการคุยกันมากยิ่งขึ้นนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะคนคนนี้เขากำลังจะพยายามในความสัมพันธ์ นะคะเพราะว่าเมื่อไม่มีคุณเมื่อไม่เจอกันนะเขารู้สึกเหมือนมีความเหงานะ นะเขาบอกว่าเขากำลังจะพยายามอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ทีนี้เขาบอกว่าในสถานการณ์เหมือนว่าตัวเขาเนี่ยนะ เอ่อ อาจจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่ไพ่บอกก็คือเขาเป็นคนที่เปิดใจยากนะบล็อกปิดกั้นกับใครบางคนหรือใครต่างๆนะคะที่เข้ามาสนใจเขาเนี่ยเขาอะนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ส่วนตัว safe zone ของเขาแต่เมื่อเขาเจอคุณนะ The Sun นะ ก็บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตไม่เงียบเหงานะชาวธาตุลมนะ ชีวิตรู้สึกมีความสุข นะรู้สึกยิ้มได้นะตอนนี้ รอคอยที่จะบอกความรู้สึกหรือรอคอยอัพสถานะขยับ status ความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมีการปรับความเข้าใจนะคะการปิดบังความรู้สึกหรืออะไรใดๆที่คุณสองคนเนี่ยนะยังไม่เข้าอกเข้าใจหรือกำลังรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยมีความน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกว่าเขาไม่เอาใจใส่หรืออะไรใดๆก็ตามแต่หรือรู้จักกันแล้วเนี่ยนะคุณกับเขาเนี่ยจะมีการเคลียร์ใจหรือเปิดอกคุยกันอย่างเข้าใจนะคะความรักความสมหวังความสุขสดชื่นนะคะความรักนะคะกำลังจะหอมหวานขึ้นนะคะชาวธาตุลมหมอเชื่อว่าคนคนนี้เข้ามาเป็น The Sun ของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้ามานะคะคุณก็พยายามเหมือนว่าอืมจริงๆจริงๆตัวคนคนนี้พยายามนะคะพยายามเหมือนว่าอืมเอ่อเราอะนะเอ่อจะได้รับการเติมเต็มจากชาวชาวธาตุลมไหมหรือตัวของเขาเองเนี่ยจะสามารถดูแลความรักความสัมพันธ์ระยะทางไกลอะไรครั้งนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เขาก็คิดว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเขาอะก็อยากจะได้ความรักครั้งนี้นะเขาอยากจะทำงานในความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้นความสุขสดชื่นนะสมหวังนะทีนี้มันเป็นไพ่พลังงานของเหมือนว่าณตอนนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้ก็คนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยแหละนะคะครึ่งเดือนหลังนี่แหละใครที่กำลังจะเข้ามาคือคนของใจของคุณนั่นแหละนะแต่ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าเออยังไม่ได้คุยกับใครเลยอะหมอนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ร่วมงานกับคุณแล้วที่รู้สึกเหมือนมองมองหรือเล็งๆกันไว้แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์หรือไม่ได้พยายามมันจะมีโอกาสได้วนกลับมาพูดคุยหมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าคนนี้จะแชทหาคุณทีนี้สิ่งนี้ที่กำลังพูดนี้นะคะมันจะถูกต้องแม่นยำและตรงนะคะชาวธาตุลมคือคุณน่ะจะต้องร่วมงานกับคนนี้แล้วเจอตัวแล้วและมีเบอร์โทรหรือมีไลน์กันแล้วนะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างนี้ถึงจะใช่นะคะทีนี้ในอดีตอาจจะไม่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้โทรหาหรืออะไรเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครึ่งเดือนหลังนี้นะคะคุณและเขาอาจจะมีการส่งข้อความหากันนะทำลายกำแพงของความน้อยเนื้อต่ำใจความเหงาความไม่แสดงออกความรักความรู้สึกของเขาหรือใดๆก็ตามแต่นะคะเพราะมันมีการคิดใคร่ครวญทบทวนในความน่ารักหรือในความจิตใจดีในความที่คุณอะโอเคอะนะเขาก็เลยคิดว่าอยากจะมีความรักอยากจะเปิดใจอยากจะแสดงออกความรักความรู้สึกนั้นและก็ขยับความสัมพันธ์นะมีการคุยกันตลอดอะนะคะมีการคุยกันติดต่อสื่อสารความเงียบเหงาในชีวิตเขาจะหมดไปความเงียบเหงาในชีวิตคุณจะหมดไปคนคนนี้เขาก็จะพยายามทำงานในความสัมพันธ์นะพยายามพูดคุยกับคุณมากขึ้นพยายามไปมาหาสู่กันหรืออะไรแบบนี้ถ้าได้ร่วมงานนะคะคนคนนี้ก็จะหาเวลาว่างนะที่ได้ไปเจอคุณนะความสุขกำลังจะเข้ามานะพลังงาน The Sun เกิดขึ้นนะคะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะเพื่อนๆมีราศีนะที่ขึ้นมานะราศีกรกฎนะคะหมอเชื่อว่า ความรักครั้งนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่นะคนสองคนเนี่ยที่มีความแตกต่างแล้วก็มีระยะทางนะแต่ กำลังจะพยายามนะคะเพื่อ ทำความรู้จักกันนะนะเหมือนเปิดใจอ่ะเหมือนเปิดใจคุยกันนะในความที่ไม่แสดงออกความรู้สึกหรือไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจเนี่ยนะคะมันจะมีความแน่ใจมันจะมีความมั่นใจมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นและคุณสองคนนะนะคะจะคบกันแบบ นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความมั่นคงที่จะจับมือไปด้วยกันเนี่ยเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปนะคะชาวธาตุลม เป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะ คำแนะนำของไพ่นะคะ King of Pentacles นะเป็นคนที่มั่นคงมากๆเลยนะคะความรักที่มั่นคงนะ นะในลักษณะของการที่ถ้านะห่างไกลหรืออะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้เป็นคนรักที่มั่นคงเขารักคนยากเขาเปิดใจยากนะคะมี energy ธาตุดินเนี่ยนะค่อนข้างสูงดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจอยู่ธาตุ น้ำที่เป็นกรกฎนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคนคนนี้ให้อิสระในความสัมพันธ์เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะคบใครไปทั่วหรืออะไรสิ่งนั้นไม่ใช่นะคะเขาเป็นคนชอบความท้าทายอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางเป็นคนที่ขับรถหรือไปนู่นมานี่อะไรบ่อยๆนะมีความมั่นคงทางวุฒิภาวะทางอารมณ์การงานการเงินดูแล take care ได้ดีทีเดียวนะคะแล้วก็ให้อิสระในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นเขาไม่มาตีกรอบคุณคุณก็ไม่ตีกรอบเขานะคะคุณสมมุติว่าถ้าเจอกันเนี่ยนะคะถ้าเจอในสถานที่ของคุณเขาก็จะไปมาหาสู่ในสถานที่ของคุณความรักครั้งนี้นะคะมันจะเป็นแบบสบายๆนะพลังงาน The World นะ นะสังเกตนะคะ เริ่มต้นแล้วก็จบอ่าแปลว่านะความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความรู้สึกที่ เอ่อเราอะนะคะได้เจอใครบางคนที่มันตอบโจทย์ในความเป็นเรา นะมีความรู้สึกเหมือนว่าเออมันเป็นเคมีเข้ากันให้อิสระต่อกันนะคะมีความสุข มันเหมือนว่าเราอะกำลังอยู่ในโลกที่อิสระทางความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณกับเขาอะนะคะ มันสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้นะคะไปได้เลยอะนะหมอบอกเลยแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยนะบางคนอาจจะติดต่อหรือมีการเดินทาง ที่ ติดต่อทางโซเชียลออนไลน์ได้หรือเดินทางหรือคุณได้เดินทางไปในสถานที่ใดในสถานที่หนึ่งนะคะ เดินทางไปต่างประเทศก็ได้เดินทางไปในสถานที่ ที่มันเป็นสถานที่สาธารณะที่เป็นสถานที่ใหญ่ๆอะนะคะท่องเที่ยวก็ได้นะสถานที่ที่รู้สึกโรแมนติกมีความสุขอะไรแบบนี้นะไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เจอคนคนนี้ได้ถ้าคุณบอกว่าเออมันยังไม่เจอใครเลยอะไม่มีใครเลยนะคะเขาบอกว่าเราอะเปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่าปิดโอกาสของตัวเองอยู่ในสถานที่เก่าสถานที่เดิมเหงาๆหรือน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันจะได้มีแฟนกับเขาไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะชาวธาตุลมเปิดใจกว้างนะ ความรักครั้งนี้เนี่ยนะคุณจะเปิดใจกว้างและเขาก็จะเปิดใจกว้างนะคะให้อิสระนะแต่มันมีความสุขทุกครั้งที่คุณและเขานะได้พบเจอกัน วันนี้เป็นไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ King of Cup King of Wands King of Pentacles King of Swords นะคะมีทุก King เลยนะคะหมอบอกเลย แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เป็น energy ที่ สบายๆก็จริงนะคะแต่มันมีความสุขในนั้น เราไม่เราจะไม่บงการกันและกันเราจะเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเราจะดูแล take care นะมี King อยู่สอง King ที่เป็นคู่นะคะ King of Cup Queen of Cup แล้วก็ราชินีเหรียญแล้วก็ King เหรียญนะคะเป็น energy ของการดูแลเอาง่ายๆหมอกำลังรู้สึกว่าคนที่ คนที่ใจดีนะความใจดีของเขาที่ซ่อนไว้นะ ความเอ่อการดูแล take care หรือการแสดงออกความรักเนี่ยหมอว่า มันจะเท่าเทียมกัน นะคะมันจะเท่าเทียมกัน เป็นคนที่พูดตรงแล้วก็มีเสน่ห์แสดงว่าคุณเจอคนหน้าตาดีนะใจดีฐานะดีแล้วก็เอาใจเก่งด้วยนะคุณเอาใจเขาเขาเอาใจคุณนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนแบบ ความสัมพันธ์ที่กำลังสบายๆอ่ะนะคะรู้สึกเออมีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะแต่เรารู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่ The Sun ขึ้นกับ The World เลยคุณนะคะ The Fool ด้วยนะ การหลุดออกจากบางสิ่งบางอย่างคือคุณจะไม่เหงาใจแล้วเขาก็จะไม่เหงาใจไม่มีการน้อยเนื้อจำใจใครบางคนก็จะพยายามเหมือนที่เราพยายามกับใครบางคนในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เรารู้สึกว่า เราทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งมันมันดูไม่พยายามเลยนะคะแต่ทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นคนที่พยายามกับพยายามเหมือนกันและก็เป็นคนที่เชื่อใจได้เหมือนว่ารักคนยากหนักแน่นมั่นคงจริงจังอ่ะเขาจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า คบใครไปเรื่อยๆนะคะแต่เขารัก ความเป็นอิสระคือความเป็นตัวตนของเขาเหมือนว่าคุณจะรับตัวตนของเขาได้เขารับตัวตนของคุณได้อะค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเออสบายๆอะแต่เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ไปอยู่ใกล้ชิดกัน นะไปร่วมงานกันไปเจอหน้ากันในทุกวันในตอนเช้ามันเป็นความสุขที่เราได้ร่วมงานนะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมั่นคงแล้วพัฒนาไปได้ในอนาคต เหมือนคนที่มาเติมเต็มกันและกันนะคะเพื่อนๆอืมนะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่า energy พลังงานคนนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ธาตุไหนก็แล้วแต่นะคะชาวธาตุลม ปกติธาตุลมอ่ะไม่ชอบคบใครที่แบบว่านานมากหรือช้ามากหรือไม่แสดงออกความรักความรู้สึกอะเราไม่รู้เราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยเราไม่อยากรอเราไม่ชอบเราไม่ชอบรอนะคะนะคนคนนี้แหละนะคุณไม่ต้องรอนะคะเราจะได้คำตอบ ความสุขสดชื่นกำลังจะตามมานะคะหมอบอกเลย ถ้าตอนนี้คุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่นะคะชาวธาตุลมมีมีบางพลังงานนะคะหมอเชื่อว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คุณกำลังคุยกับคนนี้อยู่ เจอคนนี้แล้วแล้วคุณก็มั่นใจว่าคุณชอบคนนี้แหละแล้วเขาก็ชอบคุณมีการส่งข้อความหากันมีการดูแล take care มีรู้สึกเหมือน มันเป็น feeling ของ ความรักที่อบอวลอยู่ในใจอ่ะของคุณสองคนอ่ะนะและคุณก็มั่นใจว่า ตลอดระยะเวลาเส้นทางในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคุณอ่ะจะมีคนเนี้ยไปเรื่อยๆในอนาคต คือคุณอ่ะมองไม่ได้เห็นหรอกนะว่า ในความสัมพันธ์มันจะลงเอยหรือไม่ลงเอยคุณยังไม่ได้คาดคิดอะไรขนาดนั้นนะคะสิ่งที่ไพ่มันบอกแต่คุณรู้สึกว่า คนเนี้ยกับคุณอ่ะ จะจับมือกันไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยนะคะจะมีกันและกันเนี่ยหรือจะไปมาหาสู่กันตลอดอะไรแบบเนี้ยมันเป็นคล้ายๆไพ่มันจะเล่าสิ่งนี้นะคะเหมือนว่าโอเคเราอาจจะยัง เอ่อให้อิสระกับตัวเองนะคะแล้วก็ให้อิสระกับคนนั้นแต่มันมีความมั่นคงในใจของคุณสองคนไปแล้วว่าเออรอคอยที่จะเจอกันเวลาเจอกันเนี่ย มันเหมือนโลกทั้งใบรู้สึกว่าเออฉันเจอความสุขแหละ ฉันไม่เหงาแหละคุณจะรู้สึกฟีลลิ่งนี้เลยว่าเออเราไม่เหงานะเราไม่น้อยเนื้อต่ำใจแล้วกำลังจะถามว่ากำลังจะถามหา เอ่ออะไรอะถามหาตัวเองในใจถามหากับจักรวาลก็ได้ว่าเออทำไมฉันถึงไม่มีใครเข้ามาสักทีทำไมไม่มีใครมาชอบฉันหรือฉันไม่ดีหรือถามหาคุณค่าในตัวเองว่าฉันไม่สวยหรอฉันไม่หล่อหรอฉันไม่รวยหรอฉันไม่เก่งหรออะไรก็แล้วแต่ว่าฉันไม่ได้ดีพอสำหรับใครหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะเหมือนคนนี้เขาไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรู้สึกเราเคย โดนคนบางคนด้อยค่าเรานะคะที่เรารู้สึกเหมือนลดคุณค่าของตัวเองนะคะตอนนี้เราอะได้รับสิ่งนั้นแหละนะความสัมพันธ์ที่พัฒนาเราเจอคนที่ใจดีเหมือนเรา บางครั้งสิ่งที่เขาแสดงออกหรือท่าทีเฉยๆหรือดูเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะสวีทโรแมนติกหรือใจดีนะแต่เราได้รู้จักเขาลึกๆจริงๆอ่ะคุณจะรู้สึกว้าวนะคะอันนี้หมอบอกเลยนะคะ คนนี้ใจดีนะคะเอาใจเก่งแล้วมีฐานะดีด้วยนะคะแล้วก็ดูมีเสน่ห์ด้วยถูกใจคุณทุกอย่างเลยหมอบอกเลยอ่ะนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะถ้าคุณได้คบนะคะแล้วถ้าประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้คนนี้คุณลงเอยได้นะในระยะไกลๆนะคะถ้าคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่และกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยหมอแจน มันดีเวอร์วังอลังการขนาดนั้นไหมตอนนี้คุณตอบตัวคุณเองสิว่าคุณกำลังดีลกับใครอยู่ถ้าจริงนะตรงคอมเมนต์บอกหมอแจนว่าเออหมอแจนใช่เนี่ยเมื่อกี้หมอแจนกำลังเห็น เวลาของการอัดวิดีโอคลิปนี้นะคะชาวธาตุลม สองแล้วก็ตองหนึ่งแล้วเมื่อกี้หมอไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสองหนึ่งสองหนึ่งนะคะจากนี้ไปนะยี่สิบเอ็ดวันนะคะถ้าคุณทำสิ่งนี้กับคนนี้เนี่ยมาสักพักสักระยะหนึ่งคือไปมาหาสู่ไปมาหาสู่เนี่ยนะคะจากคนร่วมงานคนรู้จักจนคุณรู้สึกเหมือนว่าเออคุณรู้นิสัยใจคอเขาแล้วคุณรู้ใจแล้วว่าเออคนเนี้ย ไม่ได้เป็นคนพูดจาไม่ดี ไม่จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ได้เป็นคนที่ไม่โรแมนติก หรือเป็นคนที่ดูยากหรืออะไรนะไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะคนนี้แสดงออกความจริงใจชัดเจนนะคะ มีวุฒิทางอารมณ์คือเขาไม่เล่นไมค์เกมอะนะคะเขาชอบเขาก็บอกว่าชอบเขาพูดตรงๆนะคะ เนี่ยนะเขาก็รู้ว่าคุณชอบเขาคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งนี้เหมือนว่า เอาง่ายๆแหละถ้าคุณแสดงออกความจริงจังความชัดเจนหรือการดูแล take care เขาก็ทำสิ่งนั้นให้คุณเหมือนกันนะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นทั้ง The Sun และ The World แล้วคุณคิดดูสิเหมือน เหมือนนาทีทองอะโอกาสทองมาที่คุณอะนะ นะเราไม่รู้หรอกว่า อนาคตกับคนนี้เรากับเขาจะไปยังไงในอนาคตที่ไกลๆเรายังไม่ต้องคาดหวังสิ่งนั้นแต่ว่าวันนี้หรือครึ่งเดือนหลังเนี่ยที่เรากำลังเจอเขาเนี่ยมันเป็นความสุขอะนะคะหมอบอกเลยความสุขสมหวัง มีโอกาสที่ใครๆหลายคนน่ะ ถ้าได้รู้ความรักของคุณสองคนน่ะเขาอ่ะก็อิจฉาคุณใครบางคนนะคะอาจจะไปเที่ยวหรือออกเดทกันเนี่ยโดยที่ฉันไม่สนคนทั้งโลกฉันสองคนรักกันอะไรสิ่งนี้หมอกำลังรู้สึกสิ่งนั้นนะคะเดินจับมือกันไปเที่ยวสวนสาธารณะใส่ชุดเหมือนกันใส่เสื้อรักคู่รักอะไรแบบนี้นะเป็นอารมณ์สวีทโรแมนติกที่แบบว่าเราไม่สนคนทั้งโลกว่าใครจะมองเขาเขาจะมองเราอย่างไรเราไม่ได้มองคนอื่นเลยเราไม่ได้มองคู่รักคู่อื่นเราจะมองเราแค่สองคน นะคะเราจะไม่แคร์อะไรทั้งโลกเราจะมีความสุขเนี่ยนะคะหมอได้พลังงานสิ่งนี้นะคะชาวธาตุลม เอาละค่ะอ่ะคอมเมนต์มานะใครจะใส่ตองหนึ่งก็ตองหนึ่งมาสองหนึ่งสองหนึ่งนะคะขอบคุณจักรวาลขอบคุณความรักที่ดีขอบคุณความสุขที่กำลังจะเข้ามาแต่หมอแจนเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีโดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์บางคนอาจจะเจอคนที่มีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์ได้นะคะหรือในหน่วยงานเขาอ่ะเขาอยู่ในตำแหน่งงานที่ high high power นะคะโปรไฟล์ดีหน้าตาดีแล้วก็มั่นคงนะคะมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้คิดจะคบใครแบบ คือแบบ เขาเขาดีอะนะดีใช้ได้ แต่ในภาพลักษณ์มุมมองนะบางคนอาจจะยังไม่ถึงขนาดที่คุณกำลังจะรู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีเพราะคุณยังรู้จักเขาน้อยให้คุณไปพิจารณานะคะชาวธาตุลม อันนี้เป็นคำเตือนของหมอแจนแล้วกันนะว่าถ้าคุณยังรู้จักเขาน้อยอยู่ในกระบวนการที่กำลังทบทวนหรือดูนิสัยใจคอคุณต้องรู้จักเขาให้นานกว่านี้แล้วคุณจะรู้ความจริงว่าเออคนนี้เออเขาไม่ได้หยิ่งนะเขาไม่ได้เย็นชาเขาจะเขาใจดี เขาแอบดูแล take care โดยที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะแต่ทีนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะทราบ นะเพราะความสัมพันธ์มันจะกำลังจะขยับและไม่มีสิ่งใดที่จะปกปิด ความรู้สึกของคนนั้นไม่ว่าสมมติเขาจะแอบใจดีกับคุณเขาจะแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่น่ารักแล้วแต่คุณไม่รู้ว่าเออคนนี้เอาอะไรมาให้เราใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออดูแลเราแอบดูแลเราอยู่ลับๆเราไม่รู้มาก่อนนะทีนี้เราจะได้รู้ความจริงนะคะว่าโอเคคนนี้เองเหรออะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นคนที่คุณสนใจอยู่นั่นแหละนะคะ ว่าเออเขาหรือเปล่าเนาะซื้ออันนี้ให้ฉันอะไรสิ่งนี้นะคะ อันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างเท่านั้น เอาล่ะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ความรักความสุขกำลังมาหาคุณนะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะ ทีนี้ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว นะถ้าตอนนี้หมอแจนจัดโปรโมชั่นเอ่อโปรโมชั่นโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ จ่าย สองพัน คุณจะได้ สองชั่วโมงนะคะ หารเฉลี่ยแล้วเนี่ย สามสิบ นาทีแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้คุณจะได้อะไรบ้างในการดูดวงกับหมอแจนนะ เราจะเปิดพื้นดวงความรักของคุณให้นะคะ ทั้งชีวิตของคุณเลย ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ สมมุติตอนนี้คุณยังไม่มีใครคบ ภายในหกเดือนเนี่ยเราจะดูว่าใครจะมาเกี่ยวข้องกันในชีวิตคุณไหม หรือถ้าคุณกำลังดีลกับคนนี้อยู่ เราจะดูฝั่งเขาให้ ดูฝั่งคุณนะคะ และดูความสัมพันธ์ที่จะขยับไปในอนาคตหกเดือนด้วยนะ แต่ถ้าคุณยังไม่เจอใครเลยนะ ในความสัมพันธ์หรือในความรักอายุแค่นี้คุณคิดว่าเออ อายุแค่อายุตอนไหนดีปีไหนดีเหมาะที่หนูหรือผมมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่ดีๆที่จะได้เริ่มต้นหรืออะไรอย่างนี้ เราจะบอกนะคะ เป็นแนวโน้มในปีนั้นให้คุณเช่น อีกสองปีนี้คุณมีโอกาสจะเจอใครหรือคนนี้ที่คุณกำลังคุยแนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะไปอยู่ตรงสองปีนั้น ที่คุณกับคนนี้ได้ลงเอยหรืออะไรอย่างนี้หมอก็จะบอกทั้งหมดนะคะ หรือเรากำลังติดขัดปัญหาอะไรที่จะแก้ไขไพ่ก็จะบอกนะหมอก็จะแนะนำให้ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยเราจะบอกนิสัยอุปนิสัยของคนคนนั้นให้นะคะ เพื่อให้เราได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะบางครั้งอ่ะเราไม่ได้ใกล้ชิดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมคะ เราไม่รู้ใจเขาหรอกว่าคนนั้นเขาเป็นคนยังไงอะไร ไพ่อ่ะมันจะไขความลับแล้วก็เปิดคนของคุณออกมานะคะ ลองดูนะ ใครอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยหมอแจนแกสามารถดูได้จริงเหรอวะว่าคนของฉันน่ะเป็นยังไงอ่ะนะเสียค่าครูมา เราจะได้ทดลองกันว่าเออจริงหรือเปล่านะเพราะคุณจะเป็นคนตอบคำถามและรู้ดีที่สุดว่าหมอแจนทายคุณไปมันตรงไหมแม่นหรือเปล่านะคะ เอาละนะฝากไว้เท่านี้ชาวธาตุลมนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ชาวธาตุลมคลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ